ไปเยาวราชวันทองราคาลง มาดูซิว่ามีอาหารเจอะไรกินบ้าง เริ่มด้วยร้านขนมเปี๊ยะปิ้ง มีหลายไส้มากทั้งถั่วงาดำฟักเผือกกล่องละหกลูกหนึ่งร้อยบาท แถมที่ร้านนะคะ ยังมีน้ำพริกป้าติ๋วเจด้วยค่ะ แล้วก็หมี่กรอบด้วยนะ น่ากินมากๆค่ะ เดินต่อมาก็จะเจอร้านตุ๊บตับเจ้าดัง คิวยาวมาก ถัดมาอีกนิดก็เป็นร้านหมี่ผัด มีทั้งหมี่กระเฉด หมี่ซั่วและยากิโซบะ ติดกันก็จะเป็นร้านข้าวแกงเจ มีกับข้าวหลายอย่าง ถุงละแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นร้านส้มตำทอด มีเครื่องหลายอย่าง ทั้งแอปเปิ้ล มะเขือเทศ คล้ายๆยำผลไม้ค่ะ แล้วก็ร้านขนมจีนน้ำยา มีทั้งน้ำยาและแกงเขียวหวานเจด้วยค่ะ เดินต่อมาก็จะเจอร้านข้าวหลามจากหนองมน มีทั้งข้าวหลาม ทั้งกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขนมจาก แล้วก็ข้าวต้มมัดค่ะ อันนี้ของโปรดเลย ปาท่องโก๋สังขยา ทอดกันร้อนๆหน้าร้านเลยนะคะ และอันนี้เด็ดสุดซื้อกินมากินและชอบมากคือน้ำพริกหนุ่มเจนะคะ มาพร้อมกับแคบหมูเจด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็นร้านจุ๋ยกล้วยชุดละหกสิบบาท เจ้าของร้านบอกต้องเคี่ยวใช้โป๊หลายชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะได้แบบนี้ เดินต่อมาก็จะเจอร้านทอดมันเจ มีทั้งยอดมะพร้าว เห็ดหอม แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ ชุดเล็กหกสิบบาท ชุดใหญ่หนึ่งร้อยค่ะ ติดกันก็จะเป็นร้านพริกหนุ่มย่างไส้เต้าหู้ ชุดเล็กหกสิบบาท ชุดใหญ่หนึ่งร้อยเช่นกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบูธของชัวฮะเสงนะคะ เขามีสเลอร์ปี้น้ำมะขามแล้วก็น้ำบ๊วย และเดี๋ยวนี้นะคะ ชัวฮะเสงก็มี line product เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ นอกจากน้ำพริกเผาแล้ว มีทั้งน้ำจิ้มบ๊วยซอสต่างๆ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เสร็จแล้วก็มาขอพักค่ะที่ร้านอาอีหวานเย็น ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องหมี่หวานนะคะ ก็เลยสั่งเชงทึงหมี่หวานมาซดให้ชื่นใจ เมนูตามนี้เลยนะคะ มีทั้งเชงทึงบกเกี่ย เชงทึงหมี่หวาน อร่อยหอมหวานชื่นใจนะคะ แต่ไม่หวานมากนะคะ
อร่อยจริง
ใครมาเยาวราชนะคะ แวะร้านนี้ได้เลยค่ะ
ๆจริง